สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายอมคือเก่า มื้อนี้ยายอมสิมาเฮ็ดอ่าเจียวหอมไว้ใช้เพราะว่าหอมเจียวมันหมด ยายอมสิใส่หอมใหญ่นี่เฮ็ด โอเคค่ะ ลงมือเลยค่ะ สิเอาหอมไปล้างก่อน หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแกะกาบแกะหยังออกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ยายอมสิปาดเอาไว้ไปปลูก เวลาเราปลูกแล้ว หัวหอมมันขึ้นมา มันสิเป็นหัวหอมที่น้อยลงคล้ายๆกับชาลอตนี่แหละเราก็มาใส่เฮ็ดแกงเฮ็ดหยังได้ เนี่ยสิเอาไปอันเนี้ยไปปลูก แล้วเราก็สิมาผ่าครึ่ง ถ้าแม่อยากซอยแบบนี้ก็ได้ อยากซอยแบบนี้ก็ได้ และบัดนี้หัวหอมนี่มันเป็นมันใหญ่ยายอมสิผ่าสามผ่าสี่เฮาก็สิซอยทางขวาง ซอยขวางก็ได้ซอยอ่าตะมันก็ได้ ซอยให้มันบางๆแหน่หลังจากหั่นแล้วแล้วสิเอาตากลมไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจาก สามสิบ นาทีที่เราอั่นตากลมไว้ในในบ้านเนี่ย ผ่านไป แล้วเราก็สิเห็นว่าหอมของเรามัน มันบ่เปียกน้ำหลายแล้ว พอมันบ่เปียกน้ำมันแห้งเนี่ยแล้ว เอาแป้งอเนกประสงค์ผสมลงไป สองช้อนโต๊ะนะคะ หัวหอมใหญ่หนึ่งหัว แล้วก็แป้งอเนกประสงค์สองช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟแรงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันยี่ห้อหยังก็ได้ ใส่ก้าวว่าให้มันไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป เมื่อตั้งไว้ประมาณจัก สามสี่ นาที แล้วสิมาลองเบิ่งว่าน้ำมันร้อนหรือยัง โอเค น้ำมันร้อนแล้วเราก็สิเอาหอมมาลงเลยก็สิค่อยคนไปเป็นระยะนะคะ เสียงมันดังหน่อยเพราะว่าเปิดเปิดเครื่องอ่าดูดอากาศ เวลาเราเฮ็ดนี่มันในบ้านมันกลิ่นมัน แรงก็ต้องได้เปิดเครื่องช่วย คนไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย ให้มันเสมอกัน พอเราเห็นหอมมันใกล้สิเหลือง เราก็สิหรี่ไฟลงเป็นไฟกลางค่ะ บัดนี้เราก็สิคนให้บ่อยขึ้น เพราะว่าบ่ให้มัน ให้มันเสมอกันนะคะ พอหอมเรามันเหลืองงามแล้ว บ่ให้มันเหลืองไปหลายกว่านี้เพราะว่าเวลาเราออกไปแล้วมันยังสิร้อนอยู่ เราก็สิหาตักใส่กระชอน สะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ เฮาก็สิมาพักใส่กระกระชอนไว้อีกจักหน่อยหนึ่งให้มันสะเด็ดน้ำมัน แล้วจั่งค่อยหา ขวดโหลหรือหยังมาใส่ หลังจากที่เราปะไว้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีนะคะ เราก็สิมาเบิ่งว่ามันก็สิกรอบมากกรอบนี่ค่ะ และเวลาเราชิมดู กรอบแล้วก็หวานค่ะ นี่ค่ะมันจะสวยมาก นะคะ ไปลองทำดูนะคะ เอาไว้ใช้ในบ้าน ยิ่งยาม เดี๋ยวนี้โรคติดต่อมันแพร่หลายเฮาหัดเฮ็ดอาหารในบ้าน แล้วก็เก็บไว้กินค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็สิเก็บใส่ขวดไว้ เก็บใส่แบบนี้ไว้ใส่ขวด แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นปีนะคะเฮ็ดเทื่อละหัวเฮ็ดหัวใหญ่เนี่ยเทื่อละหัวแล้วก็พอเราเฮ็ดแล้วแล้วเราก็สิเขียนลงวันที่ไว้เฮ็ดเดือนสามวันที่สิบสี่ อ่าปีสองศูนย์นะคะแล้วเราก็สิเก็บเข้าตู้เย็นไว้ แล้วเราก็สิได้กิน หอมเจียวหอม หอมตลอดค่ะ หอมเจียวกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายอมนี่ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ